สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับกิจการลูกเสือ เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดวิชาลูกเสือสำรองมาก ทรงเป็นนักเรียนที่ช่างซักช่างถามมากที่สุดในชั้นเรียน วันใดที่มีการฝึกลูกเสือสำรอง จะทรงตื่นบรรทมเช้ากว่าปกติ เพื่อเตรียมพร้อมในการเรียน ทรงตั้งมั่นและเป็นแบบอย่างในความอดทนหน้าที่วินัยของลูกเสือมาโดยตลอด ดังเช่น เมื่อคราวฝึกซ้อมพิธีสวนสนามที่กรีฑาสถานแห่งชาติ ฝนตกหนัก เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ทูลเชิญเสด็จให้เข้ามาในร่ม ทรงสั่นพระเศียรแล้วรับสั่งว่าทำไมจะต้องให้ฉันหลบเข้าไปด้วยล่ะ ใครๆเขาตากฝนได้ ฉันก็ตากได้เหมือนกัน ฉันแข็งแรงพอ ทรงร่วมแสดงในนามหมู่ลูกเสือโรงเรียนด้วยความตั้งพระราชหฤทัย ทรงปฏิบัติกิจกรรม อาทิ ทรงสอบเดินทางไกล ประกอบอาหารในการเข้าค่ายทุกครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับกิจการลูกเสือมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ด้วยพระราชญาณทัศน์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของกิจการลูกเสือต่อการศึกษาและการพัฒนาชาติ ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2560 เรื่องการศึกษากับความมั่นคงว่า ต้องเพิ่มวิชาประวัติศาสตร์ เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับสถาบัน อยากเห็นคนไทยมีวินัย รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ สร้างวินัย โดยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ปัจจุบัน พระองค์ได้พระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาเยาวชน ให้รู้รักสามัคคี มีจิตอาสา พัฒนาตนเอง ครอบครัว สังคมและชาติบ้านเมือง เป็นอนาคตที่มั่นคงของชาติสืบไป